ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอ อาร์สเผยผีไม่ได้ติดต่อบียาร์เรอัลซื้อตอร์เรสเลยนะ โดยงานที่ผมทางอาร์สนะฮะสื่อเจ้าดังของสเปนได้เผยมาว่าบียาร์เรอัลยืนยันมาว่ายังไม่มีการติดต่อจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องการซื้อตัวเปาตอร์เรสกองหลังของทางทีม ซึ่งปีศาจแดงมีข่าวเรื่องการเสริมทัพนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่สื่อรายงานกันอย่างต่อเนื่องก็คือดาราชาวสเปนของทีมเรือดำน้ำซึ่งกระแสมาแรงขึ้นในช่วงหลัง อีกทั้งเจ้าตัวนั้นให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มาว่ามีการลงเรียนในคอร์สภาษาอังกฤษกันอีกด้วย จากการรายงานล่าสุดของสื่อแดงกระทิงดุนั้นได้เผยมาว่าทางบียาร์เรอัลออกมาปฏิเสธมาว่ามีการติดต่อกับทางทีมดังจากอังกฤษเรื่องตอร์เรส โดยยืนยันมาว่าตอนนี้ไม่มีการติดต่อหรือเจรจาอะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งตอร์เรสคนนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ราคาจะพุ่งขึ้นเป็น 65 ล้านยูโร หากการซื้อขายเกิดขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะ ซึ่งแข้งวัย 4 ปีรายนี้เป็นเด็กปั้นของบียาร์เรอัน โดยมาอยู่กับทางทีมตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชน ซึ่งอายุเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น ปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 77 เกม ทำไปทั้งหมด 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะผมเป็นว่างานนี้ข่าวสับขาหลอกกันซะอย่างนั้นนะฮะ บอกว่าผีแดงของเรานั้นไม่ติดต่อบียาร์เรอันเพื่อจะซื้อตอร์เรสซะอย่างนั้น เดี๋ยวก็รู้กันว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอยคีนฟันธงแฮร์รี่เคนอยากจะย้ายมาเล่นกับทางแมนยูอย่างใจจดใจจ่อแล้ว โดยรอยคีนตำนานกัปตันทีมแมนยูของเรายืนยันหนักแน่นเลยว่าแฮร์รี่เคนสไตรเกอร์คนสำคัญของท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังคิดถึงเรื่องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างจริงจัง โดยถ้าแมนยูอยากจะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์รายการใหญ่ให้ได้ในเร็ววันนี้ พวกเขาต้องทุ่มเงินซื้อสไตรเกอร์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยด่วน โดยจะเป็นแฮร์รี่เคนหรือเออร์ลิงบราฮาแลนด์ก็โอเคหมดนั่นแหละ ความจริงคือฮาแลนด์ดูเหมือนจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าในระยะยาว เพราะยังอายุน้อยเป็นอย่างมากมาย แถมฟอร์มร้อนแรงที่สุดเลย จนไม่มีใครหยุดอยู่อีกต่างหาก แต่ถ้าสู้ค่าตัวหรือค่าเหนื่อยไม่ไหวจริงๆ ตัวเลือกที่ 2 ต้องเป็นเคนคนเดียวเท่านั้น โดยผมเชื่อว่าหลังจากทางสเปอร์แพ้กับทีมเราในวันนี้ เคนจะเริ่มทบทวนตนเองและก็เปิดใจกับทางแมนยูบ้างไม่ก็มากก็น้อยนะฮะ เพราะช่วง 12 เดือนหลังสุดนี้โซชายกระดับทีมแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะ จนเป็นอย่างที่เห็นแล้ว โดยในของเขาคงจะมีเสียงบางอย่างดังก้องขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยฉันก็เก่งพอจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้แมนยูได้นะ ถ้าได้เล่นกับทีมที่มีนักเตะเก่งๆแบบนี้จะยิงประตูได้มากมายอย่างแน่นอน ทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยใช่ไหมว่าถ้าเคนเล่นกับทางแมนยูพวกเขาจะคว้าแชมป์ร่วมกันได้มากมายในอนาคตอันใกล้นี้ และก็ยกระดับขึ้นไปจนเทียบเท่าแมนซิตี้กันเลยทีเดียวเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าเกิดว่าเคนเนี่ยค่าตัวอยู่ที่100 ล้านปอนด์ผมว่างานนี้เอามาก็ไม่คุ้มแต่สัก50 ล้านปอนด์ก็โอเคพอจะคุยกันได้นะเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กรีนวูดพลิกเกมตัดเกรดแข้งแมนยูคัมแบ็กบุกทุบสเปอร์ โดยกันที่ทางแมนยูของเราเป็นเทพเจ้าแห่งการคัมแบ็กของแท้นะฮะนี่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาตกเป็นฝ่ายตามหลังและก็สามารถพลิกแซงกลับมาได้ซึ่งเหยื่อรายล่าสุดก็คือสเปอร์ของทางน้ำมูโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเกมนี้แข้งผีแดงทำเกมรุกกันดุดันเป็นอย่างมากมายโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ดาหน้าใส่สเปอร์จนกระทั่งมาได้2ประตูในช่วงท้ายเกมอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมคือตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมของแท้เพราะมีส่วนกับ2ประตูเรามาดูคะแนนลูกทีมของทางนารุอมกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้กันไปคนละเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากทางผมดีนแฮนเดอร์สันกันก่อนโดยกันนี้ประตูที่เสียไม่ได้มีความผิดของเขานะฮะซึ่งการโชว์ super save ด้วยเท้าทั้ง2ครั้งป้องกันลูกยิงซนและก็เคนออกมาคว้าบอลกลางอากาศชัวร์มากเลยนะน่าจะเบียด DKR เป็นมือหนึ่งนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนได้ไป 7.5 คะแนน อารอนมิสก้างานนี้อาจจะโดนตั้งคำถามเรื่องการประกบซนในประตูที่เสียไปแต่จังหวะนั้นแรดฟอร์ดควรจะลงมาช่วย support เกมรับสถิติดีมากนะฮะทั้งตัดบอล 5 tackle 4 เคลียร์บอล 3 ครั้งส่วนเกมบุกครึ่งแรกเห็นได้น้อยแต่ครึ่งหลังขึ้นมาเติมช่วยบ่อยครั้งเป็นอย่างมากได้ไป 6.5 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟการนี้ตัดบอลได้ก่อนจะถึงแฮร์รี่เคน 2-3 ครั้งต้องชมการยืนตำแหน่งแต่ประตูที่เสียน่าจะสกัดบอลได้ดีกว่านี้ครึ่งหลังมีสไลด์บล็อกลูกยิงของโอริเย่ได้อย่างยอดเยี่ยมได้ไป 6 คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์อ่านเกมดีและแข็งแกร่งมากในลูกกลางอากาศอาจจะมีการยืนตำแหน่งไม่ดีบ้างแต่โดยรวมนั้นยังป้องกันเกมรับได้เหนียวแน่นโดนใบเหลืองง่ายไปหน่อยหลังหยุดเคนไม่อยู่ได้ไป 7 คะแนน ลุคชอว์งานนี้ไม่ top form เหมือนหลายเกมที่ผ่านมาแต่ก็ยังถือว่าน่าประทับใจโดยเฉพาะเกมบุกที่เปิดบอลสร้าง2โอกาสทองเกมรับมีลงไม่ทันบ้างแต่เป็นเรื่องปกติเพราะต้องช่วยเกมบุกนั่นเองได้ไป 6.5 คะแนน เฟร็ดปลดล็อกยิงประตูแรกในรอบ 2 ปีซึ่งต้องชมเฟร็ดคนนี้ที่เป็นคนเริ่มเกมบุกด้วยการทำชิ่งกับทางทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็แรดฟอร์ดก่อนจะเป็นคนไหลไปให้กับทางคาวานี่ยิงติดเซฟแล้วบอลก็มาเข้าทางเขาซ้ำเข้าไปอาจจะดูช้าในบางจังหวะและมีการจ่ายบอลผิดพลาดง่ายเหมือนเดิมแต่ช่วยแย่งบอลกลับมาได้ให้ทีมได้ตลอดถึง 11 ครั้งเลยนะได้ไป 7.5 คะแนนสกอตต์แม็กโทมิเน่การนี้เสียใบเหลืองเร็วเลยทำให้เล่นยากไปหน่อย โชคร้ายที่การฟาวของเขาเนี่ยเป็นเหตุให้โดนริบประตูมียิงไกลติดเซฟครั้งหนึ่งเข้าแท็กเกิลถึง 5 ครั้งมากที่สุดในทีมทว่าพอได้บอลก็จ่ายยังไม่ค่อยดี ครึ่งหลังเนี่ยพัฒนาฟอร์มขึ้นมามากเลยนะได้ไป 6 คะแนน ปอลป๊อกบา งานนี้ครึ่งแรกยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายนักนอกจากการจ่ายให้กับทางคาวานี่เข้าไปยิงประตูแต่ก็โดนริบคืนแต่และก็ตามครึ่งหลังฟอร์มพระกันมีส่วนกับเกมรุกสวยๆเยอะเป็นอย่างมากมายและคอยเติมเข้าเขตโทษอยู่ตลอด โชว์สเต็ปนะผมหลบคู่แข่งก่อนจะแอสซิสต์กับทางกรีนวูดยิงปิดกล่องไปได้ไป 8 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ค่อยมีอิมแพคกับเกมมากมายนักจนกระทั่งมีส่วนกับเกมรุกจนได้ประตูพลิกแซงขึ้นนำเกือบยิงไกลแต่เข้าไปติดเซฟโยริสน่าทำแอสซิสต์ได้จากการจ่ายให้กับทางปอป๊อกบ้าไขว้ยิงได้ไป 6.5 คะแนน มาครับแรชฟอร์ดเล่นฝั่งขวาแล้วประสิทธิภาพการทำเกมบุกน้อยลงมีส่วนทำชิ่งกับเฟร็ดจนได้ประตูตามตีเสมอคอยช่วยวิ่งดึงตัวประกบเปิดพื้นที่ให้กับทางคาวานี่และป๊อกบ้าแต่โดยรวมแล้วยังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักอาจจะเป็นเพราะไม่ฟิตได้ไป 6 คะแนน เอสันคาวานี่ครึ่งแรกน้อยครึ่งหลังเนี่ยที่มีบอลสวยๆมาถึงเขาโอกาสเดียวที่หลุดเข้าไปยิงก็โดนลิฟต์นะฮะสกอร์คืนหมดแต่ต้องชมการวิ่งทำทางของเขาที่เป็นประโยชน์ในเกมรุกมากจนกระทั่งมาสำลิดผล 2 ครั้งทั้งประตูตามตีเสมอที่เขายิงติดเซฟและก็ประตูพลิกแซงที่มงเฉียดขาดยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นคนบ่งเคลียร์บอลชนเสา แบบน่าเหลือเชื่อกันอีกต่างหากได้ไป 8 คะแนน ส่วนผู้เล่นตัวสำรองงานนี้นะผมก็จะเป็นเมสันกรีนบูชลงมาแทนมาครับแรชฟอร์ดเป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยลงมามีส่วนกับประตูแซงขึ้นนำโดยเป็นคนครอสบอลสุดสวยให้คาวานี่นอกจากนี้ยังมายิงปิดกล่องด้วยการซัดด้วยเท้าขวาเสียบตาข่ายอีกต่างหากได้ไป 7.5 คะแนนแล้วก็เนมันยามาติสคนนี้ลงมาก็หมดเวลาแล้วนะฮะก็เลยไม่มีคะแนนกับเขานั่นเอง นี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่ทุกคนนั้นทำหน้าที่ของตนเองได้ดีเป็นอย่างมากมายส่วนผู้ชมก็แฮปปี้เป็นอย่างมากมายด้วยเช่นกันครับงานนี้ฝังไก่ลงหลุมเลยจ้า เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ น้ำหมูไล่ลายมูรินโญ่ทำสถิติหมูที่สุดในการคุมทีมหลังพาสเปอร์พ่ายแพ้แมนยู โดยทางโชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ของสเปอร์ถึงคราวสิ้นลายยอดกุนซือในอดีตไปแล้วทำสถิติสุดย่ำแย่หลังพาทัพไก่เดือทองเปิดรังพ่ายแมนยู โดยงานที่ทางโชเซ่มูรินโญ่นะครับผมกุนซือของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้เกมลีก 10 เกมในสั้นเดียวกันเป็นครั้งแรกในการคุมทีมหลังล่าสุดไก่เดือทองพ่ายแมนยูไป 1-3 ในเกมฟุตบอลภารกิจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแม้ซนฮึงมินจะยิงให้เจ้าถิ่นขึ้นนำในครึ่งแรกแต่ปีศาจแดงก็มารัว 3 ลูกนะฮะจากทางเฟร็ดเอสันคาวานี่และก็เมสันกรีนบูชทำให้แมนยูนั้นทำสถิติไร้พ่ายในเกมเยือนเป็นนัดที่ 23 แล้วติดต่อกันสำหรับการปราชัยเกมนี้ของทางมูรินโญ่นั้นทำให้เขาคุมทีมแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ 10 ในซีซั่นนี้หลังก่อนหน้านี้แพ้กับทางลิเวอร์พูลไป 2 หนส่วนอีก 8 นัดก็คือแพ้เอฟเวอร์ตันแพ้เลสเตอร์ซิตี้แพ้ไบรตันแพ้เชลซีแพ้แมนซิตี้แพ้เวสต์แฮมแพ้อาร์เซนอลและก็แพ้แมนยูอย่างละ 1 เกมทำให้เขาคุมทีมแพ้เกมลีกมากที่สุดในซีซั่นเดียวเป็นครั้งแรกในการคุมทีมนั่นเอง นอกจากนี้มูรินโญ่ยังคุมทีมแพ้แมนยูคาบ้านเป็นครั้งแรกและยังทำให้ซีซั่นนี้สเปอร์ทำแต้มหล่นจากการเป็นฝ่ายนำไปก่อนถึง 18 คะแนนโดยตลอดช่วงอาชีพการคุมทีมของมูรินโญ่ไม่เคยพาทีมไหนทำแต้มหล่นมากขนาดนี้ภายในซีซั่นเดียวมาก่อนเลยนะขณะที่ทางถ้านับเฉพาะในทีมกลุ่มพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วสเปอร์เนี่ยถือเป็นทีมที่ทำแต้มหล่นจากการขึ้นไปนำก่อนมากที่สุดไปอันดับที่ 2 ในซีซั่นนี้เป็นรองเพียงแค่ไบรตันแค่ทีมเดียวเท่านั้นหลังจากไบรตันทำแต้มหายทันที่ขึ้นนำไปก่อนถึง 20 คะแนนกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้หมดยุคของน้ำมูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะถือว่าฝังกลบแล้วก็ปักป้ายเสาหลุมให้เลยนะครับผมแล้วก็สวดมนต์พร้อมนะฮะโชคดีโชคดีนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ